สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ มีห้องอะไรบ้างในแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลไปดูกันเลย ชั้นหนึ่งนะคะจะเป็นงานวิทยาบริการและห้องสมุดค่ะ ส่วนชั้นสองนี้คะจะเป็นห้องธนาคารของวิทยาลัยเทคโนโลยียะลาค่ะ นี่จะเป็นชั้นสามค่ะ ไปดูกันเลย และนี่คือห้อง mini theater ค่ะ เดินต่อไปนะคะจะเป็นห้อง บี ซี สอง ชื่อห้องว่าห้องไซเงินค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของห้องเรียน บี ซี สอง ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้อง บี ซี หนึ่ง ค่ะ จะมีชื่อว่าห้องทรายทองค่ะ ห้องถัดไปนะคะก็คือห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หลังจากนั้นไปดูชั้นสี่ของแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลกันเลยค่ะ นี่คือชั้นสี่ของแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ ชั้นสี่มีห้องอะไรบ้างไปดูกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นห้อง บี ซี สาม ห้องเรียนทฤษฎีบัญชีค่ะ ห้องถัดไปนะคะไปดูกัน นี้จะเป็นห้อง บี ซี สี่ ค่ะ และนี่คือบรรยากาศในห้องของ บี ซี สี่ นะคะ
Wow.
ส่วนนี้นะคะจะเป็นห้อง บี ซี ห้า ค่ะ และข้างหน้านะคะจะเป็นห้อง บี ซี เก้า ค่ะ ไปดูกัน